วันนี้จะพาเพื่อนๆมาซื้อเนื้องัวนะครับ
เอาลองชั่งชิ้นนี้หน่อยค่ะ
เนื้อหนอก290 บาท
อืม
ก็เนื้อแดงๆนี้เท่าไหร่ครับ
เนื้อแดง250จ้ะ
250เท่านั้นเอง อยู่ข้างบนนี้เนื้ออะไรบ้างครับ
มีเนื้อขาหลังจ้ะ
518 บาทเท่านั้นเองซื้อจะไปย่างก็แซ่บ290 บาทนะครับ หวานๆเลย
50จ้ะ
อันนี้250 บาทนะครับ
มันจะมีคันชนาแล้วก็จะมี
สบายนาง
ดอกจอก
อันนี้ดอกจอก หรือเจ้าเนื้อเศษก็มีเหมือนกัน
นี่เนื้อ
เนื้อเศษก็160ก็เท่านั้นเอง เนื้อติดโครงทีนี้210 บาทเท่านั้นเองพี่น้องเอ้ยหวานๆเลยเนี่ย เครื่องในต้มแล้ว130 บาทเท่านั้นเอง
แค่ลวกเฉยๆค่ะแล้วไปต้มเปื่อย
ป๊า ดเนาะ นี่ฮะเนี่ย
อันนี้ค่ะ
เอาเลย จัดไป
460 บาท
460 บาทเท่านั้นเองหวานๆเลยน่องลายก็240เท่านั้นเองกลับบ้านมาเนี่ย